บรรยากาศที่โรงเรียนอนุบาลเมืองมหาสารคาม เจ้าหน้าที่และครูต่างก็มารอรับนักเรียนที่เดินทางมาเรียนในวันนี้เป็นวันแรก หลังจากที่ปิดเรียนไปกว่า สอง เดือน โดยนักเรียนทุกคนต้องผ่านมาตรการคัดกรองตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข หากพบว่ามีไข้สูงก็จะส่งตัวเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และรักษาอย่างทันท่วงที เช่นเดียวกับบรรยากาศที่โรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ อุดรธานี ศรีสะเกษ อุบลราชธานี บึงกาฬ และจังหวัดเลย โรงเรียนแต่ละแห่งก็มีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด โดยเฉพาะการสลับวันเรียนเพื่อลดการแออัด และสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อยู่ภายในโรงเรียน ที่กาฬสินธุ์โรงเรียนหลายแห่งก็เปิดเทอมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจากการสำรวจก็ปรากฏว่าผู้ปกครองบางส่วนยังไม่กล้าส่งบุตรหลานมาเรียนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กอนุบาลและเด็กประถม เนื่องจากยังห่วงเรื่องการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ก็ทำให้บรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกมีนักเรียนค่อนข้างบางตา บางคนที่มาเรียนผู้ปกครองก็จะเตรียมอาหารน้ำดื่มมาจากบ้าน เพื่อไม่ให้ปะปนกับคนอื่นค่ะ